เต้นกับธนดลยาวๆไปทุกคนเอ็นดูนางนางเต้นแบบพริ้วมากค่ะวันนี้แต่ก็ดูว่าน้องเหนื่อยเพราะน้องต้องวิ่ง3งานจบคอนนี้แล้วน้องจะวิ่งไปอีกคอนหนึ่ง ของเบิ้ลเนาะไปเป็นรับเชิญกับเบิ้ลเอ็นดูนางกุมหน้ากุมหลังเพราะว่าแบบต้องปิดหน้าปิดหลังเพราะว่านางกลัวนางเด้าทุกคนเอวดีไง ต้องยืนตรงจะพยายามตัวเองจะไม่เด้านางเหนื่อย <laughs> เอ็นดูวันนี้น้องเต็มที่มากธนดลแบบสุดมากทุกคนก็จะเห็นอยู่นะว่าน้องเหนื่อยดูล้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน3งานเนาะ แต่ก็น้องก็เต็มที่ส่งกำลังใจให้นางดูความแสบของนางทุกคน นางกลัวนางเด้าจ้า พอเด้าแล้วนางก็เหนื่อยนางก็เลยพยายามให้ตัวเองไม่เด้าอะไรอย่างเงี้ย ความแสบความน่ารักของน้องน้องเต็มที่ทุกคนสนุกมากหน้างานหรือ หน้าจอก็ เนาะส่งกำลังใจให้น้องไม่รู้จะพูดอะไรปุ่มก็ได้แหละดูน้องยาวๆไปจ้ะ
ของมารักกันรักกัน
ท้ายๆยาวๆอยู่สักชุดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
กลัวเด้ากลัวเด้า
อ๋อ
กลัวเด้า
ก็ว่าอยู่นึกว่าเที่ยว ยังไง
ผู้สีอันเนา
เอานั้น
อะโอยเนาะบ่เก่งใจผู้เบเนา
คุณเบาเนี่ย เขาหยิบให้คอยเซยไหม
ระวังแน่ผู้บ่าวที่
กูเจอ
กูบ่เจอ อะคอยกันนั่งอะไรติดกันแล้วปิดสไตล์อาห้ามแต่เราบอกไอ้กันเราไปกับเธออะแต่ว่าเป็นบ่เป็นคนคอยเอ็นลิละเด้ออะสุดท้ายตาของเธอมาเจอเลยสวย คอยบอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาหอนแต่ว่ามาสิเมื่อนอนก็ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทันแล้วก็ไปนอนร้านเราออกมาจีบเป้าเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดขาวเนื้อขาวคนยิ้มให้ผู้บ่าวจับใจคอยก็ไม่โตทันตั้งสิมาที่เมากระดกเราเวลเวลาเจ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 ลาคอยกระเซียวตันละยังไม่เปิดเป็นตาสังกะเทโนโนลาอยากให้เจ้าสักจา ที่ไม่ต้องบอกใครนะครับขอร้องเลยครับ คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนแต่ว่ามาที่เมื่อนอนบ่ได้อยากมีเร
ยังไง
เอาเด้อครับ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 แค่ออกมาขอเกือบไปนอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยเอาไว้โตทังตั้งใจว่าสิเมากระดอกเราไม่เอาเวลาเกือบเจอใส่เดียวคอยก็เสียวสันละจังแม่นเป็นตะสังกะแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเซลสาวัดบ่ครับ แค่ออกมาขอเกือบไปนอนร้านเราออกมาชี้เบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยคอยโตทังตั้งใจว่าสิเมากระดองเราเพียวเพียวละเกือบเจอใส่เดียวคอยก็เสียวสันละจังแม่นเป็นกระสังกะแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเซลสา อย่าไปทำกับใครนะจ๊ะ
อย่าไปเฮ็ดกับคน พี่ๆโต๊ะข้างนอกจ๋าเต็มที่เลยนะจ๊ะ เต็มที่เลยพี่วันนี้ โอ้โห สาวสมัยสาวสมัยสองเสียง โอ้โหเต็มที่เลยจ้ะพี่
เอา สาวสำน้อยเจ้างามเลือดลอยนึกรอยมีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
14 15ต้นตาลน่ารักน่าชังจริงๆคุณพลังที่มาได้เจอแม่คุณ
สุดยอด
มักผู้สาวสำน้อย
มากูสาวตัวนอก
แต่บอกคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน
เร็วเข้า
ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนของแสนเศร้าใจ
ไป
โอ้ละบาคนงามจังมาละบาคนงามอยากติดตามไปพ่อคนเสละสีได้บ่สีได้บ่สีได้บ่สีสีโอ้ยอ่ะฮึบอ่ะโตที่ไป
เอา
เอาสิไม่ถามจ่อจ่อก็จองสิมาจังใดไอ้ไม่ใจที่นั้นความมันนั้นบ่ห่างให้นางเปิดตัวจังความสั่งและแม่นี่หลีใจดีใจดีแน่นอน
ใจดีใจดีแน่นอนใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่ร้อนตะกอนเลยนะแต่รักจนชั่วชีวาแต่รักจนชั่วชีวาจะปรารถนาน้องนางคนเดียวจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใคร ที่ไหนอีกเลย เอา ระวังเหลี่ยมโต๊ะด้วยนะจ๊ะ โอ้ผู้สาวสำน้อยต้องงามบนลอยนะคอยมีแฟนหรือยัง14 15คนตาน่ารักน่าชังเป็นบุญความหลังที่มาได้เจอแม่คุณ
มักผู้สาวสำน้อยแต่พอคอยเมียมองเนื้อนิ่มละมุนใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คนละเป็นแฟนของแสนสาวใจ
ยังไง
โอ้ยละว่าคนงามจังมาละว่าคนงามอยากติดตามไม่พอคนจะละสีได้บ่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 เอาได้บ่เอาได้บ่สีได้บ่เอาได้บ่ทำได้บ่จับได้บ่มาได้บ่มาได้บ่เอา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 สิไม่ถามจอจอเขาจองสิมาจังได
เพราะเจ้าสบายจังไงมีใจจริงนั้นทุกอันนั้นทุกอย่างไงพอเปิดสุยางฟังสากแม่นี่ลีแต่ดีใจดีแน่นอนแต่ดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนตะกอนเลยนะแต่รักจนชั่วชีวาแต่รักจนชั่วชีวาจะปรารถนาน้องนางคนเดียวจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย
แท็ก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 